สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าแค่เด่นแปดนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับสำหรับในแนวทางนะครับ ก็หวังว่านะครับในงวดนี้นะครับจะกลับเข้ามาได้สักทีนะครับเนาะก็ยังดีที่เข้าในเด่นแปดนะครับ แต่ไม่ได้จับไปให้แปดหนึ่งนะครับเนาะโอ้ยนะครับเลขออกแต่ตัวเก่าวนไปวนมาอยู่ครับห้ายังเหลืออยู่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะครับจับหาบ่น้องวันนี้นะครับจับหาอีกสักบ่นะครับเนาะอ่ะนะครับใครชอบก็นำไปจับนะครับ ก็จะมีในสูตรนะครับที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในสูตรบนนะครับ สูตรบนในงวดที่แล้วก็เข้าเนาะหนึ่งแปดตรงๆนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ เอาในโค้งสุดท้ายเนาะบางท่านก็ไปตามในที่สูตรนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับ ว่าจะออกตัวไหนนะครับ ก็ก็ลองนำไปดูเป็นแนวทางนะครับ ใครชอบสูตรหรือชอบในชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในสูตรคนละสูตรกันนั่นแหละครับเราก็จะมีทั้งสูตรบนนะครับ สูตรบนก็ก็หลักสิบนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับในสูตรบนนะครับ ส่วนสูตรล่างนี่ก็ก็ลงไปให้ในสูตรใหม่นะครับ สูตรล่างก็ต้องต้องหาในสูตรที่มันดีๆต่อไปนะครับเนาะเออนะครับสูตรสูตรบนนี่ก็คงที่แล้วนะครับ แต่สูตรล่างนี่ก็เข้าอ่าก็ก็หลุดนะครับเนาะสูตรล่างนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับในก่อนหน้านี้เนาะคลิปนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับขึ้นมาก็เลือกเข้าไปกดดูกันได้นะครับสำหรับในแนวทางนะครับของ ของ สูตรนะครับสำหรับสูตรเนาะอ่านะครับของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับ เราก็มา ดูกันเลยนะครับ ก็ ผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะผลในงวดที่แล้วก็ออกนะครับ สองห้านะครับสองห้านะครับหนึ่งแปดเนาะเออนะครับ ก็พลาดไปนะครับงวดนี้นะครับก็ วันที่ยี่สิบสองนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบสอง ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะกลับเข้ามาได้หรือยังนะครับเนาะเออนะครับ กลับมาได้แล้วนะครับให้อภัยแล้วนะครับ กลับมาเข้าได้แล้วนะครับเนาะอ่านะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในเด่น เจ็ดเด่นแปด นั่นเลยครับน้องงวดที่แล้วเน้นให้หกนะครับ มา แปดนะครับนะในงวดนี้นะครับ เน้นตัวไหนนะครับ ก็ตรงข้ามผมไปนะครับเนาะ เน้นแปดนะครับเนาะอ่าแปดที่เอาละครับงวดนี้ อ่าแสดงว่าผมให้เน้นเจ็ดนะครับเนาะ ก็ตามนั้นนะครับเนาะมันเป็นเขตมันเป็นเขตนะครับอ่าก็ใครชอบตัวไหนก็เลือกไปนะครับสองตัวนี้น่าจะมานะครับ ตามสูตรเนาะอืม จับตำไปรูดไปวิ่งนะครับสบายใจเลยนะครับสองตัวนี้มายังไงก็ต้องมานะครับสี่คู่แรกนะครับก็จะเป็น เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง นั่นแหละครับแล้วก็จะเป็นในสี่คู่แรกนะครับที่ให้มานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเด่นแปด ก็ใครสะดวกจดก็จดนะครับใครสะดวกแคปก็แคปหน้าจอกันไปเลยนะครับส่วนแปดนะครับก็จะมีแปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์นะครับแล้วก็ แปดหนึ่ง อ่านะครับขนาดงวดนั้นนะครับยังออกตัวเก่าเลยนะครับงวดนี้ก็ลองดูลองเบิ่งนะครับเนาะว่าจะอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะครับเนาะใครจะไปรู้นะครับก็มันเคยออกมาแล้วนะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับก็แนวทางนะครับของวันที่ยี่สิบสองนะครับแปดคู่นะครับแปดคู่ที่เน้นให้ก็เดี๋ยวผมมาเน้นให้หกคู่อีกเหมือนเดิมนะครับคัดให้เหลือน้อยเท่าที่จะน้อยได้เนาะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันจะออกมาในชุดเต็มนะครับหรือจะออกมานะครับในชุดที่มันคัดน้อยๆให้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในตัวกัน สำหรับในตัวกันนะครับตัวกันก็กันไว้ในที่สองตัวนี้นะครับก็คือ เจ็ดห้านะครับแล้วก็แปดห้า นั่นแหละครับแล้วก็ใครทุนน้อยก็ไม่ต้องจับตัวกันนะครับใครทุนเยอะก็จับตัวกันไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะว่ามันออกได้หมดนะครับตัวเลขส่วนสามตัวนะครับ สามตัวในงวดนี้นะครับก็จะเป็น หก ห้าแปด สี่เจ็ดสามนะครับแล้วก็สองสี่แปดเนาะเสียดายนะครับหลักร้อยในงวดที่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะมาคี่นะครับแต่ก็มาคี่จริงๆนะครับแต่ไม่ใช่เจ็ดเนาะงวดที่แล้วผมให้เจ็ดงวดนี้ ว่ามันออกมาห้านะครับเนาะเออนะครับในงวดนี้ก็ คิดว่านะครับหลักร้อยของลาวพัฒนาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเลขคู่นะครับ นี่แหละครับก็เลยจับไปแบบนี้นะครับเนาะอ่าลองจับไปดูนะครับเผื่อจะโชคดีเผื่อจะถูกกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใน เน้นๆมาหกคู่นะครับ สำหรับคนทุนน้อยเนาะเออนะครับคัดจาก คู่เต็มชุดเต็มนะครับก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่นะครับแล้วก็จะเป็นแปดห้า นั่นแหละครับแล้วก็ชุดเน้นนะครับชุดคัดหกคู่นะครับเน้นๆเป็นพิเศษนะครับก็หวังว่านะครับจะโชคดีถูกกันนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ จะมาอีกไหมนะครับห้านี่ เนาะ ถ้าห้าจะมาอีกนี่ผมก็ ชอบนะครับ ชอบห้านี้เนาะเออนะครับถ้าเขาจะมาอีกนะครับ หรือ ห้านะครับห้ากับสองก็ตัวเดียวกันนะครับ อ่านะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับแล้วก็ ชอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คิดว่านะครับลองดูนะครับว่าจะมาในหวยลาวพัฒนาไหมนะครับก็จะเป็นเลขนี้ อ่า นี่แหละครับให้เป็นเลขพิเศษแล้วกันนะครับนี่ ชุดนี้ก็นำไปจับนำไปสลับกันเอานะครับในหวยลาวพัฒนานะครับเลขพิเศษนะครับเนาะก็ลองดูนะครับเผื่อจะโชคดีนะครับกับเลขนี้นะครับก็หวังว่านะครับทุกๆท่านจะโชคดีนะครับกับแนวทางของวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับเนาะก็วันที่ ยี่สิบสองนี้นะครับพฤศจิกายนนะครับหกสี่ ก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกๆท่านนะครับก็ รวยๆนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ